Nabig Gamer ภูมิใจเสนอ ห้า อันดับตัวละครที่ผมเห็นมากที่สุดใน Lost Saga และขออภัยในคำไม่สุภาพด้วยนะครับ อันดับที่ ห้า เป็นใครไม่ได้ครับนอกจากนางอินอินอิน ซึ่งบอกได้คำเดียวครับว่าเด็กใหม่นั้นมีทุกคนนะครับ ไปที่ไหนเจอแต่นางอินนะครับผมดีค้างดีค้างดีค้างจนเราก็แทบปวดหัวปวดตับเลยนะครับสำหรับนางอิน แถม skill มันนะครับผมสุดยอดนะครับผมตอด combo ได้นะครับผมสามารถซ้ำตรงพื้นได้อีกนะครับโอ้โหเป็นอะไรที่สารพัดประโยชน์จริงๆครับสำหรับนางอิน อันดับที่สี่เป็นใครไปไม่ได้ครับนอกจากน้องพีเดเตอร์ของเรานั่นเองนะครับผมเอ๊ะทำไมน้องพีเดเตอร์ถึงติดอันดับสี่เหรอครับ ก็เท่าที่ผมเล่นมานะครับผมโอ้โหไปที่ไหนนี่เจอแต่พีเดเตอร์ครับยิงเอายิงเอานะครับผม skill นี่แบบไม่ต้องแทบไม่ต้องใช้เลยนะครับผมเพราะว่าการยิงของมันนี่ก็ถือว่าสุดยอดค่อนข้างเกรียนบางทีนะครับผมมันยิงเอายิงเอาจนเราแทบยืนไม่ได้เลย บางทีก็ขอละกูไหว้ละมึงให้กูเดินทีเอาจนคนทั้งเซิร์ฟปวดหัวไปตามๆกันนะครับบอกว่าอย่าให้กูมีบ้างนะ สำหรับน้องพีเดเตอร์ของเรานั่นเอง อันดับที่สาม ใครไปไม่ได้อีกแล้วนอกจากน้องโรบินฮูดของเรานั่นเองนะครับผมแถมยัง อี โว อีกด้วยนะครับผมแค่ธรรมดาคุณก็ตายห่าอยู่แล้ว มึงยังจะ อี โว อีกนะครับซึ่งการ อี โว ของมันนะแม่งโคตรเกรียนนะครับผมเด็กเกรียนทั้งหลายนะครับโอ้โหมันจะเล่นยิงเอากระโดดยิงเอากระโดดยิงเอาจนเราที่โอ้โหกูอยากจะฉีกเนื้อตัวเองออกมาเป็นชิ้นๆ <laughs> สุดยอดแห่งความโคตรป่วนโคตรโคตรหัวร้อนนะสำหรับตัวนี้นะครับผมใครที่เล่นเป็นนะโคตรจะโคตรจะหัวร้อนเลยสำหรับตัวนี้ โอ้สุดยอดไม่ต้องอธิบายอะไรมากครับผมแค่กระโดดยิงครับดีค้างครับยิงยิงยิงเอายิงเอาอย่างเดียวครับตัวนี้นี่ทุกคนจะรู้กันทั้งเซิร์ฟนะครับว่ามันเกรียนขนาดไหนสำหรับน้องโรบินของเรานะครับผมมาถึงอันดับที่สองกันแล้วนะครับเห็นใครไปไม่ได้ครับนอกจากเมนฟิตโต้ของเรานั่นเองนะครับผมเมนฟิตโต้สุดเกรียนของเรานั่นเอง ซึ่งเมนฟิตโต้นะเป็นตัว unit นะครับผมซึ่ง skill เนี่ยบอกโอ้โหบอกได้โคตรคำเดียวครับว่าโอ้ยมึงจะเกรียนไม่ได้ มึงจะเกรียนเอาสักกูเดินไม่ได้เลยบางทีนะครับผมตามที่คลิปเลยนะครับผมโอ้โหไม่ได้แทบไม่ได้เดินนะบางทีคนเล่นเป็นนี่แบบโอ้โหมึงฆ่ากูเถอะนะครับผมแหม skill นะผมไม่สามารถอธิบายได้นะผมเพราะว่าผมไม่เคยเล่นมาก่อนนะผมแต่คือผมเห็นประจำเลยครับสำหรับตัวนี้นะครับผมและบางทีคนเล่นเป็นนะมันจะเล่นเกรียนมากเลยนะสำหรับตัวเมนฟิโต้ของเรานั่นเองนะครับ มาถึงอันดับสุดท้ายอันดับที่หนึ่งทุกคนคิดว่าเป็นตัวอะไรครับผมบางคนก็อาจจะรู้แล้วครับว่าอันดับที่หนึ่งนั่นคือตัวอะไรนะครับผมจะมาเฉลยพร้อมๆกันนะครับผมสาม สอง หนึ่งยินดีด้วยครับสำหรับคนทายถูกนะครับผมนั่นก็คือจินซาชิโมของเรานั่นเองนะครับผมบางคนก็คิดว่าอยู่แล้วนะครับว่าต้องเป็นตัวนี้นะครับผมเพราะว่าไม่มีตัวไหนที่ทำให้ผมร้องไห้หนักเท่ากับตัวนี้อีกแล้วนะผมซึ่ง skill มันนะครับผมโอ้ยโคตรจะเกรียนครับผมทั้ง skill ครับทั้ง combo ครับมี input อีกต่างหากครับผม input ของมันนี่คือแทบไม่ได้ยืนเลยนะครับผมโอ้ยทำยังไงก็ได้เถอะเอาให้กูยืนทีนะครับผมคือถ้าไม่มี skill สวนนะครับผมไม่สามารถรอดพ้นจากไอตัวเชี่ยนี้ได้เลยนะครับผมคือยังไงดีวะโคตรจะแบบโคตรโคตรของโคตรเกรียนนะครับผมสุดยอดในความโคตรเกรียนนะผมไม่สามารถยืนได้เลยนะผมด้วยวิธีไหนก็ตามนะครับผมไม่สามารถยืนได้เลยถ้าไม่มีของแก้นะครับผมโอ้โห เอาเถอะไอพวกที่เล่นเป็นนะกูยอมมึงเลยนะครับผมสำหรับตัวจินซาชิมุของเรานั่นเองนะผมอันดับที่หนึ่งนี่บอกได้เลยครับว่าไม่ต้องถามครับเรื่อง skill นะครับผมโอ้ยโคตรเกรียนโคตรแรงโคตร double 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 นะครับผมและการตีของมันนี่แบบว่าโอ้ยพูดไม่ถูกจริงๆครับสำหรับการตีของตัวนี้นะครับสำหรับจินซาชิมุของเรานั่นเองนะครับผมเป็นไงกันบ้างครับสำหรับ ห้า อันดับ Lost Saga ที่ผมเห็นมากที่สุดนะครับผมใครมีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์ได้นะครับผมและอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำห้าอันดับต่อไปนะครับผมส่วนห้าอันดับต่อไปจะเป็นอะไรนั้นก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับว่าจะให้ทำห้าอันดับอะไรดีก็แล้วแต่เลยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสยนนะครับผมรักทุกคนมากครับผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้า